Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่ออ้าย คนหล่อลวง เรื่องราวของทาวเวอร์ ณเดชน์ คูกิมิยะ นักต้มตุ๋นคอลเซ็นเตอร์สุดแพรวพราว ที่ดันพลาดท่าถูกอีนา ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ อดีตสาวแบงค์สุดเพี้ยนจับไต๋ได้อีนาจึงยื่นข้อเสนอเพื่อแลกกับการไม่แจ้งตำรวจจับ นั่นคือการให้ทาวเวอร์คิดแผนต้มตุ๋น เพชร แบงค์ ธิติ มหาโยธารักษ์ แฟนเด็กที่หลอกให้อีนาเปย์ค่าเทอมหลายแสนแล้วชิ่งหนี จนอีนาเป็นหนี้ท่วมหัวภารกิจถูกยกระดับเมื่อทาวเวอร์ตัดสินใจเปลี่ยนแผน จากต้มเงินแสนเป็นตุ๋นเงินล้าน งานนี้จึงต้องหาผู้ร่วมทีมอย่าง ครูนงนุช แหม่ม คัทลียา แมคอินทอช ครูสมัยประถมของอีนาที่ต้องปลอมตัวเป็นนักธุรกิจสาว และพี่โจร เผือก พงศธร จงวิลาส พี่ชายของทาวเวอร์มิจฉาชีพรุ่นเก่าที่เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น เริ่มแผนลวงได้ไม่ทันไรอีนากลับหวั่นไหวกับ สิบแปด มงกุฎสุดหล่ออย่างทาวเวอร์ เหมือนชีวิตวนมาเจอแฟลชแบ็กหรือจะเป็นโชคร้ายของอีนาที่ต้องเจอแต่ผู้ชาย หล่อลวง ภารกิจหลอกเงินต้องเดินหน้าแต่อีนาจะห้ามใจไม่ให้รักนักต้มตุ๋นไหวหรือเปล่า ติดตามชมต่อในโรงภาพยนตร์